สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามา ดู สรุปเลขบนประจำงวด 1 ตุลา 2568 ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ <coughs> เรามาดูข้อมูล แรกกันก่อนนะครับ ร้อยบนเดินดี3สูตร สูตรที่1เด่น3 4 5 6 8 9 2 สูตรที่2 7 8 9 0 2 4 6 สูตรที่3 5 6 7 1 2 3 4 เราเอาทั้ง3สูตรมาชนกันนะครับชนกันที่2 4 6นะครับ ชนกันที่2 4 6นะ FC นะ มาดูหลัก10นะครับ10บนเดินดี4สูตรหลัก10ผมใช้ถึง4สูตร สูตร1 4 5 6 7 8 9 0 สูตรที่2 4 5 6 7 8 9 2 สูตรที่3 1 2 5 6 7 9 0 สูตรที่4 6 7 8 9 1 3 5 ทั้ง4สูตรชนกันที่5 6 7 9นะครับชนกัน4สูตรนะครับ5 6 7 9ในหลัก10มาดูหลักหน่วยนะครับหน่วยบนเดินดี3สูตร หลักหน่วยผมใช้ชนกันแค่3สูตรนะครับสูตร1 4 5 6 8 9 0 1สูตร2 3 4 5 6 7 0 2สูตร3 3 4 5 6 7 8 9 ทั้ง3สูตรชนกันที่4 5 6หน่วยบนเดินดี3สูตรชนกันที่4 5 6 เรามาดู เลขดับกันนะครับดับหลักร้อยนะดับร้อยบน4สูตร ดับ0 4 7 7นี้ดับ2สูตรนะ ดับร้อยบน4สูตรดับ0 4 7 7นี้ดับถึง2สูตร ดับ10บน5สูตรนะดับ8 9 0 2 0นี้รู้สึกจะดับ2สูตรนะ10บน5สูตรนะดับ10บน5สูตรดับ8 9 0 2แล้วงวดนี้ผมใช้ดับ10บน ขั้นเทพคู่ขี้งวดนี้ดับ3ตัวก็คือ1 3 5ดับ10บนขั้นเทพคู่ขี้ดับ1 3 5รวมดับ10บนทั้งหมดนะ0ดับ2สูตรนะครับ0 1 2 3 5 8 9 0 1 2 3 5 8 9ดับ7ตัวท่านผู้ชมนะ ดับ10บนงวดนี้ผมใช้ถึง7ตัวท่านใดที่ คิดว่ามันเยอะเกินก็ใช้เฉพาะ สูตรก็ได้จะใช้ดับ10เฉพาะ5สูตรหรือ ดับ10ขั้นเทพ3ตัว เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องเอาตามผมนะครับ ท่านมั่นใจหรือเชื่อแบบไหนท่านก็เลือกแบบนั้นนะครับแต่ผมจะใช้ทั้ง7ตัวเลยก็คือทั้งสูตรทั้งหมดเลย ดับ10บน5สูตรและดับ10บนขั้นเทพ รวมดับ10ทั้งหมดดับถึง7ตัวท่านผู้ชม0 1 2 3 5 8 9ทีนี้เรามาดูดับ หน่วยบน4สูตร ดับ1 3 6 9นะครับดับหน่วยบน4สูตรดับ1 3 6 9มาดูเลข ดับบนงวดนี้ผมใช้สูตร3สูตรเท่านั้นก็คือดับ0 3 9นะ0 3 9แล้วงวดนี้ผมก็จะใช้ดับ10หน่วยด้วยก็คือ6กับ8ลงสูตรให้ไปแล้วนะครับ6กับ8นะดับ10หน่วยดับ6กับ8ดับสนิทบนดับ0 3 9นะ สำหรับเลขดับท่านใดที่ ชอบแบบไหนก็เลือกไปใช้ได้เลยท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเอาตามผมนะเพราะอย่างหลัก10นี่ผมก็จะใช้เยอะเลยนะ ถามว่ามั่นใจมันก็มั่นใจตามสูตรของผมนะเป็นความมั่นใจส่วนตัว ก็ ยังไม่ตัดนะทีนี้เรามาตัด พร้อมๆกันเลยทั้ง110หน่วย มาดูหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะ ผมจะ เอาดับบนมาตัดก่อนนะครับหลักร้อยนี่ดับบนก็คือ0 3 9 0 3 9ไม่มีในหลักร้อยนะก็ไม่ต้องตัด ทีนี้ เรามาดูหลักสิบ0 3 9มีไหมดับสนิทบนนะ0 3 9 0 3 9มีผมตัดเลยนะครับ ตัด9หลักหน่วยนะครับ0 3 9มีไหมหลักหน่วย0 3 9ไม่มีนะท่านผู้ชมไม่มีนะ <coughs> ทีนี้เราเอาดับแต่ละหลักมาตัด ดับ หลักร้อยก็คือ0 4 7ดับหลักร้อยนะ0 4 7 0มีไหม4มีผมตัด7ไม่มีเพราะฉะนั้นหลักร้อยเหลืออยู่2ตัว2 6 <coughs> เหลือ2กับ6หลักร้อยที่จะใช้งวดนี้นะมี2กับ6 <coughs> หลัก10มาดูหลัก10ดับ0 1 2 3 5 8 9 0ไม่มี1ไม่มี2ไม่มี3ไม่มี5ตัด8ไม่มี9ตัดไปแล้วนะครับก็ฉะนั้นก็จะเหลือหลัก10อยู่2ตัวนะแต่ผมยังไม่ตัด เอาดับ10บนมาตัดนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวค่อยเอาดับ10หน่วยบนมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับมาดูหลักหน่วยก่อน ดับหลักหน่วยก็คือ1 3 6 9 1 3 6 6ผมตัดนะครับ6 9ไม่มี หลักหน่วยเหลืออยู่2ตัว ทีนี้เรามาดูเฉพาะ10หน่วยนะ10หน่วยนี่ผมจะเอาดับ10หน่วยบนมาตัดนะครับ ดับ10หน่วยบนงวดนี้6กับ8 6กับ8ท่านผู้ชมนะ6กับ8มาดูหลัก10ก่อน6 6มีนะ6มีผมตัดนะ6 8ไม่มีหลัก หน่วย6 8 6ตัดไปแล้วเพราะฉะนั้นเหลือ4กับ4กับ5สรุปนะท่านผู้ชมนะหลัก10เหลือ7ตัวเดียวหลักหน่วยเหลือ4กับ5นะ <coughs> หลักร้อยเหลือ2 6หลัก10เหลือ7ตัวเดียว หลักหน่วยเหลือ4กับ5ทีนี้เรามา ใส่แต่ละหลักกันเลยนะครับ หลักร้อยเหลือ2กับ6เด่น2 6หลัก10 7ตัวเดียวหลักหน่วยเหลือ4กับ5เด่นร้อยบน2 6เด่น10ก็คือ7หน่วยบน4กับ5จับ10หน่วยก่อนนะครับจับ10หน่วยก่อนนะ7 4 7 5 10หน่วยงวดนี้เด่น7 4 7 5 7 4 7 5เด่น10หน่วย7 4 7 5ทีนี้เอาหลักร้อยมาจับเลยนะครับ2 7 4 2 7 5ผมขอเขียนข้างบนเลยนะครับ2 7 4 2 7 5 6 7 4 6 7 4 6 7 5ท่านผู้ชมผมจะเน้นชุดเดียวนะ เด่นที่สุด ที่ผมเน้นนะก็คือ7 4 2 7 4 ย้ำอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ เด่น 10 หน่วยบนงวดนี้เด่นอยู่ 2 ชุด 74 75 ผมให้เด่นที่สุด 74 นะ รอง 75 กลับด้วยนะ ทั้งหมดนี้กลับด้วยนะท่านผู้ชมนะ กลับด้วยนะครับทั้ง 10 หน่วยทั้ง110 หน่วยนะ ผมให้เด่นที่สุด110 หน่วยก็คือ 274 นะท่านผู้ชมนะที่เหลือก็ 275 เป็นตัวรองนะ อันนี้รองนะครับส่วน 674 675 ก็เป็นตัวกันไปนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด่นที่สุด 7447 รอง 7557 ส่วน 3 ตัวนะครับ 274 เด่นสุด รอง 275 กลับด้วยนะครับอันนี้ก็จะกลับก็ได้ทั้ง 6 ชุดสำหรับ 3 ตัวนะอันนี้ก็ 2 ชุดนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น สรุป ข้อมูลบนประจำงวด 1 ตุลา 2568 ชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับ นำไปพิจารณาตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองจะนำข้อมูลบางส่วนไปใช้ ก็ได้หรือจะนำไปใช้ทั้งหมดก็ได้แล้วแต่ FC เป็นคนตัดสินใจนะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆยกช่องถูกยกช่องทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นบน หรือเลขล่างนะครับหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอให้เข้าทีเถอะนะ ก็เจอกันคลิปหน้ากับข้อมูล งวดใหม่นะท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ